ปี สปปลาวจากน้ำเงินนะ
สปปลาว
จากสมุทรปราการเจ้าแม่ลำเพยยิมผมรู้จักทั้งหัวหน้าคณะคณะมาด้วยคุณแม่มาด้วยพ่อลูก แม่ยังสาวนะลูกนะ บอกลุงจ่าฝากคิดถึงลูกหัวเขาด้วยนะ
เออ อ๋อ
สนิทกันนะสนิทนะ
<laughs>
เรามาดูการถอดมงคลครับของแม่ลำเพยยิมนี่ของดีหรือเปล่า
อุ้ยมีคน
ทางโน้นสปปลาวนะ
ครับผม
ทางด้านโน้นนะ
คนบ้านเฮา คนบ้านเฮาเอง
โน่นนะสักลายนะสักลายเต็มตัวครับสักลายในสมัยโบราณมีสองอย่างนะ หนึ่งยิงไม่ออก
ยัน ฮะฮะ
เวลายิงจะออกไปมันจะโดนลูกหลง
เออ
สองแทงไม่เข้าไอ้คนแทงเสร็จแล้วค่อยเข้าไปเคลียร์นะมันจะโดนลูกหลงนะฮะ
<laughs> นี่นะนี่ ชอบชอบชอบ อืมชอบ
ย้อนว่ายุคสี่พอดีเมียเด็กหน่อยยุคสี่
เออ โอ้ย มัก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 หลายครับเออ
ทางเสียเวลาหลงคนชราเมียนาคนเจอคนแก่ก็ไปดอกเดียวลืมบ้านเลขที่ไผ่ลืมกูนี่นะลืมเอง
<laughs> เออ ถึกใจเลยนี่
ครับผม
อืมยกแรก สอบจากสปปลาวน้ำเงินเนาะโอ้
ยกที่หนึ่ง
ไทยหนากว่า
แม่นน้าน้ากว่า ขามขอเดียวนะ ต้องระวังแบบมัดนัก เฮ้ยเว้ย เฮ้ย คือว่านั่นเออตีเสียบ
เก่าอยู่เก่าอยู่เก่าอยู่
ปอดูได้เรื่องไงเอ้ย
เออน้ำเงินเอาเก่าอยู่ผ่านผ่านผ่าน
อ่า
งานคอปรับรถ
ปังโลดเมื่อกี้นี่บ่ลงเลย
การคอมันตันนี่มันลงเนอะ
บ่ลงโอ้
ขามข้อ ขามข้อเนี่ยมันลงได้เลย
เฮ้ยบ่ลงเนี่ยเฮ้ยบ่ลงบ่เออ เอาไอ้เอา
เออ
เตะเข้าไป
เตะนะ
เตะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
พอดู
เตะเตะซ้ายไปเตะซ้ายไป เตะเตะ
โอ้
เฮ้ยเตะซ้ายไปเตะซ้ายไป
บอก
เตะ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 
เออสวยกันสวยโอเค โอ้ย
ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ
เดี๋ยวว่ากันสวย <coughs> นี่เตะจำนี่โอ้ย
เตะ เตะเตะเตะดิเตะซ้ายไปดิ
เดี๋ยวใจเย็น อันนี้สวยสวย เออขาจะสั่น ผมเป็นยังดอก <laughs> เออ
สมมติว่าโตกันมาเนี่ย
ฮะ โอ้ย เจ้าพ่อดิ เสียบเอ้ย
แต่วงในได้เปรียบอยู่
ฮะ
วงในได้เปรียบ
วงในน้ำไอ้แดงแดงได้เปรียบนะ
โอ้ยคนแนว เออคนแนวส่วนยาวกว่าเนาะ
แม่นตัวน่ะ อืม
เตะที่ออกแข้งดิออกแข้งดิเตะดิ
เตะซ้ายเตะซ้าย
เออเตะเข้าข้างเตะข้างมันอ่ะมันต้องเตะขาเตะขาหมดลงขามันใหญ่
เออ แม่น
เตะเตะเตะ เออเตะซ้ายเตะซ้าย
เออ เตะซ้ายเลย
ออกซ้ายดิออกซ้ายดิ
โอ้โหปอทุกวางไง
เขาบอกเขา
บอกเขา
โอ้ยเตะเขาก็เจ็บทีเดียวเลย
อืม โอ้
เตะออกซ้ายออกมันต้องออกซ้ายนะเพราะเขา
เตะไอ้เตะออกซ้ายเออสวย
เตะซ้ายเตะซ้าย
เตะเข้าไปอีกไอ้เอ้ย
เตะซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย
อ๋อดู
ชักคอ
โอ้หนักเลย
กลับไว้ก่อนเออสุดยอด
หนัก หนักเลยโอ้สุดยอดนะ เยี่ยมเยี่ยม
เตะ เตะซ้ายต่อยซ้ายดิ
เขาตัวใหญ่กว่าเนาะ แม่นตัวใหญ่
เตะ
เขาเตะเขาหนัก มัดหนักเออสวยไอ้ เยี่ยมเยี่ยมเตะ เขาต้องเตะเอาพอครับเออ เตะเอา
เตะ เตะซ้ายต่อยซ้าย
เตะซ้ายเลยไอ้
เตะเวลาจะเข้ามาเตะ
โอ้พอดู หนักกะลีนี่เอ้ยสวย ล็อกไว้ล็อกไว้โอ้โหยกแรก
เดี๋ยวนี้บ่มีบ่มีครูซ้อมเลยบ่
เออไม่ได้ไปแล้ว
เห็นแต่ร้านมันบ่อยฟังเลย
เตะเตะซ้ายต่อยซ้าย
เตะซ้ายไอ้เตะซ้ายโอ้
เฮ็ด
โอ้ยอย่าเฮ็ด
เตะซ้ายต่อยซ้ายดิ
เตะซ้ายเลย
ไม่เตะซ้ายก็เสียเปรียบเขา
การคอเลยเออสวยเยี่ยม
ซ้าย
เตะเตะเตะ
ซ้ายอยู่ที่
เอ้ย
ขวาอยู่ที่ไทย
สุดยอด
เตะเตะซ้ายเตะซ้าย
ใจพี่ใจน้อง
เออ
ออกซ้ายเลยออกซ้ายเตะซ้ายเตะซ้าย
สวยสิ สวยเออ
เตะซ้ายเตะซ้าย
เอ อ
เตะซ้ายเตะซ้าย
เออถึกถึกถึกนิดนิดเออก็ยังโอเคอยู่ ตรงนี้เออถือว่าป้องกันตัวได้เออสวย
เก็บ
เออ
มันกลัวมันโดนกลัวเตะ
เออมันยากแล้ว ยากแล้ว
เอออย่าเตะ
ยากแล้วเข้า
เตะไปเตะไป
เออ เข้าบ่เข้าก็ยากนี่ขอเพียงแต่ว่าให้ได้เท่านี้
ขาจะพูดนะ
มันบ่กล้าเข้าแล้วเออเออนี่แค่นี้ก็พอนี่ อย่างเข้า
โดนในเลย
เออ ล็อกไว้แล้ว
โดนหน้า
ไว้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 
หน้ามันได้
อาจารย์ใครจะเหลียวแลสักลายทั้งคู่
เตะเตะเตะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
เตะเตะซ้าย
เยี่ยมเยี่ยมเออ
เตะซ้ายไปบ่อย เตะซ้ายไปเตะซ้าย เตะเตะเตะ
เอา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  โอ้ยเอาไปเลยเอาแม่นแม่นโอ้ย
พอเตะซ้ายเตะซ้ายมันถอยนะ
แม่น
ถ้าโมเตะนี่มันได้ใจนะ
นับเลยนับแล้ว
เรียบร้อยเยี่ยมเยี่ยม
เรียบร้อย ง่าย
บอกแล้ว
เออเตะ
สาม สี่แล้วเท่าไหร่
เตะเตะเตะซ้าย
เตะเอาไอ้
นับถึงแปด
ล็อกเลย
เตะเอาเจ้า
แต่เลือกกันก่อนเลือก
เตะเลยเตะซ้ายล็อกเลย
เอาเตะเอาเลยไอ้เตะเอาไอ้
เตะเลยเตะเลย
เออ
เตะซ้ายเตะซ้าย
เตะเตะเข้าไปเออเออเออ
เตะเลย เตะ
เตะเออ เอ้ยสวยไอ้เออสวย
สวัสดีครับ
สวยเตะเข้าไปสวย
ลุ้น
เตะไป เยี่ยมไอ้เออ
รู้จัก สวยจริงๆในคนนี้ก็ได้ทำงาน
ยอด
ฝนจะต้องไม่ต้องตกนี่เขาเรียกคนทำงานเป็นนะ
เห็นป่ะ
วรวุฒิเดือนขาว
เตะซ้ายเตะซ้ายก็จุกเลย
เปลี่ยนใหม่เป็นวรวุฒิเดือนแจ้ง คู่ต่อไปขึ้นมาเลยครับ
เรียบร้อยนายเอ้ยสุดยอด
เดินเลยคู่ฝนตกครับคู่ต่อไปมาด่วนครับมาด่วนมาหน้าคณะมาด่วนเลย
แข้งไม่ธรรมดา
ไหว้ครูเร็วๆนะคู่ต่อมาเร็วเดินเร็วๆลูก
อ๋อดู แข้งเลย อืมเตะ
จุกเลย
เดินไวๆ
แมน มันได้เปรียบแข้งแบบแข้งยาว
คู่ต่อไปสามยกนะครับสามยก
อืม
โลมากับ สกลเพชร
อ๋อดู
สามยกเท่านั้นครับ
ทำไมไม่ลุกอ่ะ
เราเอาสถานการณ์ข้างบนเป็นตัวตั้ง
ยอด
เตะ